สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมังกร แม่ธาตุดินนะคะ กับคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ ความรักนะคะ รักของคู่บุญ บารมี รักของคู่สร้างคู่สม รักของ เจ้ากรรมนายเวรนะมาในรูปแบบไหนนะคะ ของคนโสดและคำแนะนำ ของคนมีคู่และคำแนะนำนะคะคนโสดก็คนไม่มีคู่นั่นแหละนะ คนมีคู่เนี้ย มีแล้วมีประเด็นไหมนั่นแหละนะคือเนื้อหาที่เราจะมาแบ่งปันปรึกษาหารือกันนะคะ นะ เดือน พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธดาวอังคารดาวราหูดาวศุกร์นะคะ คนโสด ที่ไม่มีคู่ นี่ก็เพราะว่า มีปัญหานะคะ ดาวพุธอริ ดาวพุธสุภะสุภะการแต่งงาน นะแต่งงานยากนะ อริยากนะคะมีปัญหาค่ะพุธสุภะ จะดีงามนะอุปสรรคมันจะดีได้ไงไหม ก็มุ่งไปที่ ผูกพันมั่นคงนะกับการเงินค่ะ ราหู ตนเองค่ะไปอยู่ในเรือนราหูการเงิน ราหูก็มั่นคงผูกพันกับการเงินค่ะ นะก็สุขใจค่ะมีความหวังมีกำลังใจไม่ท้อแท้ค่ะ คนโสดอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน งาน work from home มีอสังหาริมทรัพย์มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินสวยโออารูรานะก็ได้ ทำการงานธุรกิจเล็กๆของตนเองด้วยนะ งานนี้ก็มีเพศตรงข้ามสตรีแม่ๆมาร่วมสนับสนุนการงานนี้ นี้ดาวศุกร์ ศุกร์ราชาโชคตั้งแต่ 30 พฤษภาคมนี้ ศุกร์ราชาโชค ศุกร์ปุตตะ สุขการงานอาชีพ งานใหญ่คนเก่งเก่งไม่พอบกเฮงนะคะ งานนี้ได้สตรีแม่ๆมาร่วมอุปถัมภ์การงาน สุขราชาโชคมีโชคดังราชา ด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีนะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองนะคนโสด คู่เข้ามาเองนะคะ คนโสดเลือกได้ค่ะสวยหล่อเลือกได้ มุ่งไปที่อาชีพการงานเพราะว่าไม่มีปัญหา กับเพื่อนบ้านนะ เขามีคู่แล้วนั่นแหละนะ อันนี้เขาบอกว่า ก็ต้องเจอ คู่เวรคู่กรรมสินะถ้าตกลงปรงใจคนโสด จะไม่อยู่เป็นโสดนะ คู่เวรคู่กรรมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาเจอกันเพื่อทำลายกันเพื่อใช้กรรมให้แก่กันและกัน ต้องรับ กรรมที่เคยก่อกันไว้เจอกันหลายเดือนหลายปีทำกรรมหนักไว้ เจอคู่เวรไปตลอดชีวิต หรือตายจากกันไปเมื่อเจอกันแล้วจะรักและหลงมากถอนตัวไม่ขึ้น นะยิ่งรักยิ่งหลงไม่ยอมรับรู้ความจริง ยอมถูกทำร้ายเอาไหมคนโสดนะ อันนี้ คำแนะนำนะนี่ไง เจ้าหนี้ ลูกหนี้นะเกิดมาใช้กรรม นะคนโสด นะคู่คนไกลค่ะ ถ้าจะสมัครรักใคร่ผูกพันกัน นะ ยอมถูกกระทำให้เจ็บปวดใจอย่างหนักเลยอย่ากระนั้นเลยเลือกได้กัน นะ มุ่งไปที่ขยายผลการงาน โชคดีค่ะ โชคดีสุขสร้างได้คนโชคดีนั้นเท่านั้น จึงจะสร้างความโชคดีให้กับตนเองให้รอดจากเจ้าหนี้ค่ะเนี่ย นะขยายผลขยายงานขยายการเงินออกไปค่ะ นะแม้จะมี เรื่องราวของ วงเวงวิเวกวิเวโห ก็มุ่งไปทำอะไรที่มันมีความสุขให้กับเรานะดูหนังฟังเพลงอะดูซีรีส์เกาหลี นะอันนี้ยังโชคดีนะคะ คิดบวกค่ะ ไม่ยอมรับก้มหน้าก้มตารับกรรมค่ะ นะ เกิดจาก การเคยสร้างกรรมร่วมกันนะผิดศีลข้อ3นะคะ เคยเจ้าชู้ ทำให้คนรักเสียใจร้องไห้ เคยทำร้ายคนที่รักเรา หรือ ทำร้าย คนอื่นนะคะจึงทำให้ชาตินี้ต้องมาเป็นฝ่ายรับกรรม โชคดีนะโชคดีสร้างได้ไม่ต้องมารับกรรมนะกับเจ้าหนี้นะคะ อันนี้คนมีคู่ คนมีคู่นี่หนักเลย มีประเด็นค่ะมังกร ดูสถานการณ์แล้ว คนมีคู่ถ้าจะเริ่มต้นเนี่ย ขาดการติดต่อบล็อกไปแล้วค่ะ IG Instagram เนี่ยไม่ follow กันแล้วค่ะขัดแย้งกัน นะเพราะมีสตรีแม่ๆมาเกี่ยวข้องค่ะ ทำให้ คุยกันไม่รู้เรื่องไปแล้ว เนื้อคู่กันค่ะ เนื้อคู่ แต่มาขัดแย้งกัน ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนมีเหตุการณ์ให้ ผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนะ เสา ไปอยู่ในเรือน การเงินเคยผูกพันมั่นคงก็ถึงเวลา การเวลาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนได้ค้นพบสัจธรรมความจริง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคู่ตามติดมัน กันมาตามหลายร้อยภพหลายร้อยชาตินะคะ ดูเวิลด์ค่ะ มุ่งไปหาการเงินดีกว่านะคะเพื่อครอบครัวค่ะ โครงการนี้ไปยาวๆนะคะ ยังมี ลาภผล จากอีกฝ่ายจากบุตรหลานบริวารที่จะดูแลต่อไปนี่ขัดแย้งกันค่ะ ที่บล็อกขาดการติดต่อเจ็บหนักเลยค่ะ เกิดการหย่าร้างเป็นพ่อไม้แม่ไม้ นะ อันนี้เป็นคู่แท้กันนะ แต่ วัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปมี ใครคนใดคนหนึ่งไม่รู้จักพอนะไปสร้างโลกอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ คู่แท้ เนื้อคู่กัน อีกฝ่าย ไปแล้วค่ะ ใครเจ็บหนักใช่ไหม ระหว่างมังกรกับอีกฝ่าย ก็พอๆกันแหละนะ แต่ อีกคนยังมีความรับผิดชอบดีค่ะเป็นโครงการไปยาวๆนะคะ ได้ค้นพบสัจธรรมของความจริง สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้ากิเลสตัณหานั้นไม่ใช่ มี หันหน้าเข้าหาพระธรรมคำสั่งสอนนะ ไม่มีกิเลสนะอีกคนนั้นเจ็บหนัก ยังคงไปสร้าง กลุ่มก้อนสร้างเคราะห์ ให้กับตนเองค่ะ ซ้ำซาก นะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน โชคดีนี้ มาเยือนอีกฝ่ายโชคร้ายมีกับอีกฝ่ายนะคะ